ถ้าเกิดเราอยากใช้ชีวิตไปวันๆ ไม่ได้มีเป้าหมายอะไรใหญ่โตอ่ะผิดไหม เดี๋ยวมาคุยเรื่องนี้กันท้ายคลิปฮะ มาทำโจทย์ข้อนี้กันก่อนนะครับ part นี้จะเป็น part ที่ 2 นักเรียนจะไม่เห็นตัวอักษรเลย แต่นักเรียนจะได้ยินคำถาม 1คำถาม และได้ยินคำตอบที่เป็นไปได้อีก 3คำตอบ นักเรียนต้องเลือกคำตอบที่ match กับคำถามมากที่สุด เดี๋ยวนักเรียนลองฟังดูนะฮะ ใครพร้อมแล้วเตรียมตัวเริ่มเลย
That concert was lively, wasn't it? A.
The venue on Harbor Street.
B.
Absolutely, the band was energetic.
C.
I might have left it at home.
มาเฉลยกันนะฮะคำถามถามว่า That concert was lively, wasn't it? คำว่า lively มันจะแปลว่ามีชีวิตชีวาหรือสนุกสนานฮะ ส่วน wasn't it จะแปลว่าใช่ไหม ถ้าเจอคำประมาณว่า wasn't it หรือ does he, does she, do I แปลว่าใช่ไหมไปให้หมดเลย เขาเรียกว่า question tag คอนเสิร์ตเนี่ยมันสนุกใช่ไหมเมื่อคืนเนี้ย A ฮะเขาบอกแบบนี้ครับว่า the venue on Harbor Street venue สถานที่จัดงาน venue สถานที่จัดงาน สถานที่จัดงานเนี่ยอยู่บนถนน Harbor Street B boy บอกว่า absolutely, the band was energetic. Absolutely แปลว่าแน่นอนได้เลย absolutely แน่นอนได้เลย energetic แปลว่ามี power มีพลังเวอร์อะแก เฮ้ย แน่นอนเลยอะ band ที่มาเล่นนะมีพลังเวอร์เคว้งกีตาร์ใส่ฉันด้วยอะส่วนข้อ C บอกว่า I may have left it at home. Left มาจาก verb เพียวๆ คือคำว่า leave leave เนี่ยแปลว่าออกจากบ้านออกจากออฟฟิศก็ได้ หรืออาจจะแปลว่าทิ้งก็ได้ ทิ้งของเอาไว้ลืมของเอาไว้อะกริยาสามช่องจะเป็น leave left left leave left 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 เป็น verb ช่อง 2 หรือช่อง 3 ก็ได้ ในที่นี้คือ verb ช่อง 3 นะฮะฉันน่ะอาจจะลืมมันทิ้งมันไว้ที่บ้านไม่ได้เอามากระเป๋าตังค์แกเล้งฉันหน่อยได้ไหมสรุปเฉลยเป็นข้อ B boy ฮะ แน่นอนเลยโหวงดนตรีเล่นมันมากอะแก เดี๋ยวมาทวนศัพท์กันอีกรอบหนึ่งนะฮะ อันดับแรกเลยนักเรียนอาจจะจำโดยการแปลเป็นไทยก่อนก็ได้ ทวน venue แปลว่าสถานสงเคราะห์ค่ะ อันนั้นครูเบิร์ตไปอยู่นะฮะ สถานที่จัดงาน สถานที่จัดงาน energetic มีพลังมีความมุ่งมั่นก็ได้ lively สนุกสนานหรือมีชีวิตชีวา leave แปลว่า ออกจากหรือทิ้งไว้ก็ได้ ต่อไปถ้าเห็นรูปไหนบอกคำศัพท์มา เอาเฉพาะศัพท์ที่เรียนนะ เนื่องจากว่าบางคำเป็นนามธรรมครูเบิร์ตเลยใบ้เป็นตัวแรกให้แล้ว ภาพที่ 1 นึกถึงอะไรฮะ venue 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 เก่งมาก ภาพที่ 2 energetic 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 ภาพที่ 3 คล้ายๆกัน lively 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 ภาพที่ 4 leave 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 คราวนี้ครูเบิร์ตวงคำไหนพูดออกมาเลยนะตะโกนให้ลั่นบ้านเลยนะ ภาพแรกฮะ คือภาพที่ 2 อ่ะ อันนี้คือ energetic energetic อันนี้คือ leave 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 อันนี้คือ venue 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 ภาพสุดท้าย Lively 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 ครูเบิร์ตตั้งคำถามว่าถ้าเกิดเราไม่ได้มีเป้าหมายอะไรชัดเจนนะอยากดู Netflix ไปวันๆน่ะงานก็ทำไปเรื่อยๆอ่ะผิดไหมสำหรับครูเบิร์ตไม่ผิดฮะแต่แนะนำว่าควรจะหาประสบการณ์เรื่อยๆ เนื่องจากว่าเราไม่ทราบว่ากิเลสของเราเนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ถูกไหมสมมติเลยว่ากิเลสไม่ได้แปลว่าไม่ดีสำหรับครูเบิร์ตนะมันอาจจะมีทั้งแง่ดีและแง่ไม่ดี สมมติตอนที่นักเรียนอายุเยอะขึ้นจู่ๆอยากทำธุรกิจขึ้นมา อยากเปิดร้านขายส้มตำหรือไม่ก็อยากจะทำร้านโชห่วยแบบนี้แต่นักเรียนไม่มีประสบการณ์เลย ถ้าเกิดล้มเหลวตอนอายุเยอะเจ็บหนักกว่าคนอายุน้อย แต่ถ้าเกิดเราเนี่ยมีประสบการณ์เฮ้ยลองทำนั่นทำนี่ดู คล้ายๆกับเราจะมีภูมิคุ้มกันฮะพอโตขึ้นหรืออายุเยอะขึ้น เราอยากทำอะไรที่แปลกๆ ถ้าล้มเราจะได้ไม่เจ็บหนักมาก เพราะอย่างน้อยเฮ้ยเราเคยทำคล้ายๆแบบนี้มาก่อน เราเคยทำสิ่งนั้นสิ่งนี้มาก่อนนะ อันนี้เป็นคำแนะนำฮะจำเอาไว้ฮะ An energetic mind conquers more than a stagnant one. Conquers แปลว่าเอาชนะ conquers เอาชนะ stagnant แปลว่าอับชื้นหรือไม่ได้พัฒนา จิตใจที่มีพลังมีความมุ่งมั่น ย่อมเอาชนะสิ่งต่างๆ ได้มากกว่าจิตใจที่ไม่พัฒนาสรุปง่ายๆ ยิ่งมีประสบการณ์ยิ่งดี การสอบ TOEIC ก็เหมือนกัน บางคนเนี่ยยังไม่ได้ใช้คะแนน แต่แนะนำเลยฮะ ถ้าเกิดมีโอกาสเนี่ยเตรียมตัวเก็บไว้ก่อนเลย เพราะถ้าเผื่อบริษัท เฮ้ย บริษัท KruBird English เนี่ยอยากจ้างผู้จัดการคนใหม่นะ ให้เงินเดือน5ล้าน แต่ TOEIC เนี่ยต้องได้ 900 นะ แล้วนักเรียนเนี่ยบังเอิญ เฮ้ย เรียนกับครูเบิร์ตทุกวันเลย แล้วก็ไปสอบสะสมมาไว้แล้ว ได้ 900พอดี เอามายื่นได้ 5 ล้านเลย พอเข้าใจไหมฮะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะฮะ ก็คือคอร์สของครูเบิร์ตเนี่ยจะมี 5 คอร์สย่อย ปกติถ้าซื้อแยกคอร์สจะราคาคอร์สละ 3,000 บาท รวมกัน 15,000 แต่ตอนนี้เนี่ยไม่ถึง 3,000 ก็น่าจะซื้อและบางช่วงไม่ถึง 2,000 ด้วย ลองสอบถามผู้จัดการบุ๊กได้ แต่ผู้จัดการบุ๊กยังไม่ลาออกนะ อย่าเพิ่งสมัครนะเงินเดือนไม่ 5 ล้านนะฮะ นักเรียนสอบถามได้ที่ LINE ID @krubirdhome LINE ID @krubirdhome เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ เงินเดือน 5 ล้านท่องไว้